อันนี้
โอ พี คืออะไรพี่อันนี้
แต่ใน
กดใช้ใช่ไหม
เอาลากใส่ช่องได้เลยครับใส่ช่องตัวเลข
แล้วกดใช้ดูมันจะเป็นป้ายประมูลยกประมูล
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ
อ่ะ
โอพีห้าบาทนี่
แล้ว อันนี้เสร็จปุ๊บปิดประมูล
อ๋อโอเค
เท่าไหร่ละเม็ดเท่าไหร่เต้เขารับเม็ดเท่าไหร่
จ่ายเงิน คันต่อไปขึ้นเลย
ไม่เขาเขา
เอ้ยเขาขายเม็ดเท่าไหร่
นะครับแล้วก็
เอาเศษมาขายเฉย
สามารถรับรถได้ทันทีหลังหลังจบการประมูลทุกคัน
มาแล้วครับพี่โจ
เอ๊ะปิดขายไปแล้วอ่ะก็เลยแบบ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเคไม่เป็นไรครับแล้ว
โถไม่
<laughs>
ก็
อยู่อ่ะก็เลยไม่ได้ซื้อ
พอ
อ่ะ
เออแล้วก็มี option เสริม
เอาให้ก็ได้อะ
อุ้ย
นะครับสองล้าน
บัตรแก๊ง
ที่สุด
เปลี่ยนป้ายทะเบียน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งไปกด
เป็น
ทั้งแก๊งแล้วก็ประชาชนเลยถ้าได้รถประมูลไปปุ๊บก็จ่ายสองล้านหรือจะไม่จ่ายก็ได้จ่ายสองล้านก็กำหนดป้ายทะเบียนได้
ตังค์มา
นะครับ
ถ้าไม่จ่ายก็คือป้ายทะเบียนปกติเหมือนซื้อร้านใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
ใช่ ใช่แล้ว โอเค ประมาณนี้ครับ
ผมเพิ่งมาพี่ตอนแรกอะไรอะพี่
สงสัยตรงไหนไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอา
อ่าโอเค
ถ้าถ้า
ประชาชนก่อน
เออ
ถ้าสองล้านอันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนทีหลังได้ไหมคะหรือว่าต้อง
เออ เดี๋ยวถั่วงอก
ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนเฉพาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ณตอน
วันที่รับ
ขอเช็คกับเอ็กโจก่อนว่าได้ไหม
นั้นเลย ณตอนนั้นเลยใช่
โอเค
เพราะว่าเพราะว่าพ่อนั่นเดี๋ยวรอเอ็กโจแป๊บ
โอเคเอ่อมาปิ้งกับพี่โจเข้าใจไหมครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
โอเคครับก็ตามนั้นเจอกันสามทุ่มครับตรงข้ามบางนาเอารถจอดไว้ที่บางนานะครับเอาเก็บไก่กาลาดไปเลยแล้วก็เดินข้ามมา
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ๋อได้ครับ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยเอกโจ
โอเคเหนือ
ครับครับพี่
เอ่อของเหนือโอเพ่นอันนี้ครับ อันนี้
โอ พี คืออะไรพี่อันนี้
แต่ใน
กดใช้ใช่ไหม
เอาลากใส่ช่องได้เลยครับใส่ช่องตัวเลข
แล้วกดใช้ดูมันจะเป็นป้ายประมูลยกประมูล
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ
อ่ะ
โอพีห้าบาทนี่
แล้ว แล้วก็ได้แล้วก็เราก็ตะโกนเราพอเราจะบิดใช่ไหมเราก็กดปึ๊บมันก็จะยกขึ้นมา
ถือป้ายแล้วกดเอ็ก
แล้วก็กด X เอาลงยกชูป้ายปึ๊บแล้วเราก็ขาน
อ๋อ
โอ พี อ่าห้าสิบล้านแล้วก็กดลงอะไรอย่างนี้
นับนับกี่วิอะพี่ไอโจ
เทสจะลืมมาเอาป้ายประมูล
ห้าหรือสิบ
วิครับสิบวิ
สิบวิใช่ไหมโอเค
ใช่
บิดบิดเกินห้าหมื่นได้ใช่ปะพี่หรือไม่ได้
ได้ครับ ขั้นต่ำห้าหมื่น
สม อ๋อก็คือสมมติว่า
ห้าหมื่นหลักหลักห้าหมื่นก็คือห้าหมื่นแสนหนึ่งแสนสอง
ได้เลยใช่ไหมห้าหมื่นหนึ่งบาทอย่างเงี้ยห้าหนึ่งบาทได้ห้าห้าหมื่นหนึ่งบาทได้ไหม
เอ้ย ไม่ได้ ห้าหมื่นห้าหมื่นคือ
ต้องหลักห้าหมื่นอ๋อ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นแสนแสน
โอเคโอเครู้แล้วพี่
บิดละห้าหมื่นอืมบิดละห้าหมื่น
ห้าอะไรเงี้ยเหรอ
บิดละห้าหมื่นถ้าผมขึ้นสมมติว่ารถคันนั้นล้านหนึ่งใช่ป่ะผมบิดสองล้านอย่างนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เพราะมันหารห้าหมื่นลงตัวใช่มันคือมันคือมันคือเท่าไหร่นะ
อ๋อ โอเคหารห้าหมื่นลงตัว
ยี่สิบบิตไงใช่วะ
อ่า
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกอ่าโอเคเข้าใจแล้วพี่โอเคได้
ครับแล้วก็
ยังไงก็ได้ให้เป็นเลขกลมใช่ไหม
อ่าอ่าใช่แล้วก็เอ่อ
โอเค
ฮะ
เรียกว่าอะไรนะ อ๋อเงินนะครับกดมาเผื่อใส่ตัวไว้เลย แล้วก็พอปิดประมูลกรณีเมื่อกี้น่าจะได้ยินไปแล้วกรณีที่ไม่ถึงยอดที่ฝากเข้ามา
อืม
ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะหักส่วนต่างแล้วก็คืนให้ตอนจบประมูล
แล้วถ้าสมมุติว่าเกินอ่ะพี่เกินแบบเกินไปเลยอะ
เกินเกินไปเลยสมมุติเกินไปเลยเราต้องหาเงินมาจ่ายนะตอนนั้นให้ได้
อ๋อไม่ไม่ใช่วันหนึ่งอ่ะพี่
ไม่วันหนึ่งแล้วครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะตอนนั้นเลย
อ๋อคือสมมุติว่า
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องการจบรถประมูลเป็นคันๆไปถ้าวันหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องรถคันนั้นมันก็ต้องหายไปเลยหรือไม่ก็ต้องมาจัดประมูลใหม่ซึ่งมันก็ไม่ควรถูกไหม
และได้ลดเลยไหมพี่สมมุติให้ปุ๊บ
ได้รถหลังจบประมูลเลยครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วพี่
หมายถึงว่า ขอโทษนะหลังบิดปุ๊บสมมุติว่าคันที่สองอยู่แล้ว
อือฮึ
จ่ายตังค์เสร็จอะพี่
จะจ่ายตังค์เลยใช่ไหมพอบิดจบคือจ่ายตังค์เลย
ใช่
ตอนนั้นณตอนนั้นเลยไม่ใช่ว่าหลังประมูลแปดคันจบค่อยจ่าย
ใช่
อ่าแบบว่าจบจบเป็นคันต่อคันเข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วเป็น
ใช่คือคือเราจ่าย จบเป็นคันต่อคันครับใช่แต่จบ
จบเป็นคันต่อคันโอเค
pattern pattern หนึ่งอ่าเข้าใจ
แต่แต่การรับรถคือผมผมจะไม่งั้น
รับหลักประมูลทีเดียว
หลังประมูลทีเดียวใช่
อ๋อ
อ่าโอ
หรือ
โอเค
เคเข้าใจ
จะต่อคิว
ก็คือต้อง
เข้าใจแล้วพี่
มารับเลย
พกเงินสดไปเพิ่มด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่กดทีเดียวอ่าเข้าใจแล้วพี่
ใช่ครับ ถ้าไม่พอก็ให้เพื่อนวิ่งมาให้ก็ได้เราคุยกับคนที่รับเงิน นะครับ
โอเคฮะ ปล้นเอ็กโจได้ไหม
เลยนะ โอเคโอเคประมาณนี้ครับสำหรับแก๊งไม่มีอะไร
เสียใจอ่ะ
โอเคแล้วก็ เอ่อ
เสียใจไม่อยู่สองวันจริง
การการบิดมั่วใช่แบบประมูลเสร็จก็เอาเงินเลยอ่ะ
ใครนะ
ก็จ่ายเงินเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
ยูจีนยูจีน
อะไรนะ
อ่ะ
ครับพี่เหมือนในไอ
ของยูจีนหมายหมายเลขสามเออเหนือมีอะไรสงสัยไหม
ไม่ไม่มีแล้วครับพี่เข้าใจหมดแล้วครับพี่
โอเคครับ
ไปเจอกันครับผม
อันนี้